รายการฟุตบอลไทยลีกสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ครับ ระหว่างสโมสรพัทยายูไนเต็ดครับพบกับด้านของสมุทรปราการซิตี้ครับณสนามกีฬาเทศบาล เมืองหนองปรือครับ ครับเอาละครับสัญญาณเกมครับขยับครับมาครับเป็นทางด้านบุกครับมาสำหรับทางด้านของสโมสรครับพัทยายูไนเต็ดครับ
โอ้แล้วยกยาวๆมามาเป็นดาชุติวานชุติวานครับปล่อยให้เพื่อนออกมาด้านซ้ายเอาแล้วก็พัทยามีพื้นที่ยกมาชุติวานเอา
อู้แล้วจังหวะนี้ขึ้นครับมา เอาแล้วหลุดโอ้ยยังอยู่ครับมาจังหวะนี้ครับอู้แล้วเจ้าตัวเหมือนมีอาการบาดเจ็บครับ
เรียบโอ้ ย โอ้โหนี่ครับเป็นด้านจูดิวานครับโฟดาซินวาครับมาก็ต้องบอกว่าเกือบจะได้จบประตูให้ทางด้านพัทยายูไนเต็ดขึ้นนำครับ
โอ้ต้องบอกว่าทำได้สวยนะพี่ยอกจังหวะเปิดมาแล้วแม่ใช้อกเล่นพาบอลไปเลยครับ
โอ้ ครับผม
มาดูครับคอร์เนอร์คิกครับสำหรับจังหวะนี้ครับเป็นทางด้านของโตโต้ครับ อัธพลครับ นี่ครับแล้วก็ผู้ตัดสินให้สัญญาณจังหวะนี้ลองยกมาโค้งแล้วก็โอ้โห
เอ้า มูจังหวะสองได้มงเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ผ่านผู้เล่นของสมุทรปราการซ้ำอีกทีโอ้โห
โอ้ จังหวะสุดท้ายครับเป็นทางด้านของนรากรขนาครับโอ้นี่แหละครับของดีอีกหนึ่งคนครับสำหรับทางด้านของโอ้โห
เอาแล้วครับ
เขาเรียกว่าโมซาล่าแห่งหนองปือ
นี่ครับ เอาแล้วครับเดี๋ยวดูครับณรากรครับมีโอกาสใส่ขวาลูกนี้ครับยังไม่ได้แล้วก็จะได้เป็นคอร์เนอร์คิกครั้งที่สองครับของทางด้านพัทยายูไนเต็ดได้ดีครับสำหรับทางด้านสมุทรปราการเก็บบอลลงไว้ได้สวยครับดีย้อนคืนกลับมาใหม่ครับให้ที่เจษดาตีบอลย้อนกลับมาที่พานุเดชพานุเดชมาที่เจษดาเอาแล้วก็มีพื้นที่ยกแถวสองขยับแล้วยัด
เอ้า แล้วก็
เรียบ
เรียก
เอา
เอ้าเฮียแล้วจิมโอ้โห
จุด ว้า
หลุดเลยขอโทษขอโทษครับขอโทษครับโอ้หลุดครับ
เฮือ
โอ้
โอ้เป็นจุดโทษเลยอ่ะ
โอ้แล้วเป็นจุดโทษเลยครับโอ้ถ้าวาทะเดินสายนี่มันต้องพูดว่าอะไรวะเมื่อกี้ผมหลุดครับผมขอโทษครับ งานมอบครับงานมอบครับโอ
มานี่มานี่มอบ
้ โอ้มอบครับขอโทษครับ
โอ้ แล้วดูว่าภาพช้านะครับเป็นด้านเจ้ษดาครับย้อนกลับมาให้แล้วโอ้โห
โอ โอ้โหเอาแล้วมาใช้คำพูดเมื่อกี้ในบอลอาชีพไม่ได้นะบางนานนะใจเย็นนะตั้งสตินิดนึงครับหลุดเฉยครับขอโทษครับขอโทษท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ
รณชัย รังสิโย แล้ว เอ้า
เอาเอาพี่
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
เหลืออะไรบางอย่าง
เหลือจะเชื่อเลย
หัวจะ
จะปวด
เฮือเฮือ
เฮีย แล้วเฉย
โอ้
โอ้
สุดมันครับ
โอ้ยิงไม่เข้าครับจังหวะเมื่อสักครู่ครับรณชัยครับรังสิ้โยครับ
โอ้ โอ เนี่ยแหละครับเป็นเป็นแมตช์ของแมตช์แรกนะ
ค่อนข้างถี่เลยทีเดียวครับ
โอ้โหเอาบอกว่าเสียงลุงต้องมา <laughs> ลุงไหนอ่ะ
ลุงไหนอ่ะ โอเคครับไปต่อครับเดี๋ยวผมจะไม่ได้มากแมตช์ต่อไปนะครับอย่าส่งให้เล่น
<laughs> เอาครับยกยาวๆมาครับแล้วก็จังหวะนี้มาอย่างแก้ไขไม่ได้ครับผู้เล่นของสมุทรปราการสมุทรปราการซิตี้ครับยกย้อนกลับมาที่ด้านกิติชัย
โอ้ โอ้เอาเลยครับแม่เป็นด้านของกิติชัยครับแม่ใหญ่ดีครับแม่จังหวะเมื่อสักครู่อู้และจังหวะนี้เป็นด้านของพัทยาครับยังเก็บบอลไม่ได้ดีครับจังหวะนี้เป็นด้านของธนกรเอ้าแล้วไหลมาเป็นทางซ้าย
Go
เรียบ ไม่ได้ครับโอ้โหเอาละครับตัวตึงครับจุติวันครับนี่ครับอู้จังหวะกระชากแล้วใส่ซ้ายจังหวะเมื่อสักครู่
โอ้โห โอ้ต้องบอกว่าดูครับความแข็งแกร่งของทางด้านจูนิวานโฟดาซินวาครับ
โอ้โห
โอ้พยายามที่จะกระชากแล้วกดด้วยเท้าซ้ายจังหวะนี้ครับแต่ว่ามันยังไม่ได้ครับเอาครับ corner kick ครับของทางด้านพัทยายูไนเต็ดครับเดี๋ยวมาดูครับมาแล้วขึ้นมาหมดแล้วครับเซนเตอร์ฮาร์ฟอย่างทางด้านสารันยูแล้วก็อาเรกครับ
โอ้เอาครับมาสำหรับทางด้านของสับประตูครับไม่ได้ไปเล่นครับออกมาด้านของอาริครับเอาเลยครับการแข่งขันในคู่นี้ครับสกอร์ครับยังคงอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับก็ต้องบอกว่าผัดกันลุกมากันรับครับเขาบอกว่าพอพูดไปภาษาชาวบ้านเขาบอกว่ามึงกูทีกูทีแหละครับเท่ากันแบบไม่มีโกงเปลี่ยนแกนมาสำหรับวันนี้ตีบอลย้อนมาครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับ
แล้วก็จังหวะนี้ครับให้มาที่ทางด้านนิโคลัสนิโคลัสครับเบอร์หนึ่งสองครับนารากรแล้วโซ่แล้วมาจังหวะนี้ยังไม่ได้ครับเอ้าแต่ว่าแถวสองครับยังเก็บไว้ได้กระชากขึ้นมามีพื้นที่
เอา แล้วแหวก
go
เรียบ
go
เรียบโล
go go
เฮีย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 
go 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 go
เฮีย โก โก โก
go
โก
go คาถานารูโตะมุจะโบะมุจะบะ
บึจับบึจับบึจับ
คาถานารูโตะมุจะโบะมุจะบะเฮือเฮือ
อาบึจับอาบึจับ เหลือจะเชื่อ โอ้เป็นหน้าของธนากรครับสิงห์โคตรกวดครับนี่ครับ
โอ้โห
โอ
หลุด้เดี่ยวมาแล้วใส่ซ้ายเน่งๆเลยนะ
โอ้โหเอาครับ
โอ้ แล้วต้องบอกว่านี่ครับผู้ชมเหลือเกินครับความแข็งแกร่งหลุดสามมาตรงนี้ครับซ้ายยัดมาที่เสาสองครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โหครับวันนี้ครับเราจะเปลี่ยนแปลงครับระบบการพากย์เก่าครับโอ้แล้วมาการพากย์แบบใหม่ๆครับผมว่าน่าจะมีสนามเดียวเลยเอาครับมาหลุดยาวมาทั้งวันนี้ครับสมุทรปราการซิตี้โอ้แล้วโยกมาริมเส้นกิตสดาลองอู้เจ้ายกโอ้โหต้องบอกว่ากิตสดานี่แม่
เอาครับกลับมารับชมเกมต่อ แล้วก็โอ้มีสัญญาณฟาวในจังหวะแรกเสียแล้วโอ้โห เหมือนจะ โอ้เดี๋ยวผู้เล่นของสมุทรปราการซิตี้พยายามไปเรียก ใบเหลืองนะแต่ว่าสิทธิ์ไม่ให้ครับ
โอ้เอาเลยครับแม่สำหรับจังหวะนี้ครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟรีคิกครับและรอสัญญาณนกหวีดครับอยู่ที่บอลครับเป็นด้านของกฤษดาครับก็
เอา
ต้องมาดูครับ
เอาละเดี๋ยวมาดูครับ ฟรีคิกครับ ของทางด้าน สมุทรปราการบริเวณทางด้านกาบซ้ายยกยาวๆมาเอ้าแล้วเทลงเรียบ
เรียบ ลง เอาละครับมาผู้ทำประตูครับเป็นหน้าหมายเลขสามครับเดือนนอครับมา โอ้โหเอาเลยครับสมุทรปราการครับมา
อู้เป็นทางด้าน
โอ้ตอนนี้
โอเบียเนอร์ครับดากรัส โอเบียนอร์ โอ
โอ้
้
โอ้นี่ครับไล่ตีเสมอเสร็จเรียบร้อยครับนี่ครับ
อู้แล้วต้องบอกว่าขึ้นสูงเหลือเกินครับผู้เล่นหมายเลขสามสิบสามครับนี่ครับผู้เล่นจากบราซิล
โอ้โหเอาละครับนาทีที่เจ็ดสิบหกครับ
โอ้โห อู้แล้วผู้เล่นกองหลังด้วยนะขึ้นมาเทคขึ้นมงอะเซนเตอร์ฮาล์ฟครับโอ้ทำ สมุทรปราการซิตี้ครับเสมอมาเป็นที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งอ่ะ
เอาละครับมากลับมาเล่นลำบากครับมา สโมสรพัทยาครับมาพยายามที่จะต้านทานเลยครับแต่ผมบอกได้เลยว่าครึ่งหลังนี่เปิดเกมขึ้นมานี่โอ้สมุทรปราการซิตี้นี่เขานี่แก้เกมได้เห็นแบบชัดเจนเลยครับ
นี่ครับผมเนโต้ครับโอ้เอาแล้วครับแม่ผู้ทำประตูนะโอ้เอาครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ มาดูเกมมาต่อสมุทรปราการยกยาวๆมาจังหวะนี้แล้วคว่ำลงไปเอ้าผู้สินไม่ว่าอะไรครับบอลเข้าทางของสมุทรปราการแล้ว
โอ้แล้วฟาวเลยครับจังห้วะนี้มีใบเหลืองครับมา
โอ อู้แล้วฟาวบ่อยๆไม่ดีนักเลยสำหรับทางด้านพัทยาครับ
โอ้โห เป็นหน้าของพระรันยูครับผมครับอู้จังหวะเมื่อสักครู่ครับอ่าเป็นใบเหลืองครับ อู้แล้วเกมเดือดเลยครับอย่าตีกันครับอย่าตีกันขอร้องที่ไม่เอาเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาถอยมาดิเฮ้ยไม่เอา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 โอเคถอยมาเฮ้ยโอเคโอเคแสดงว่าเขาได้ยินเราเขาเลย
ลีซอนจินครับ
เอาครับฟรีคิกจังหวะนี้ครับยิงดีมีลุ้นครับ
ลีซอนจินยกมาเอ้าแล้วจังหวะนี้เรียบ
เรียบ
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 โก้
เรียบ
โก้
ล
โก้
ง โอ้โห
เดี๋ยวมาดูจังหวะสุดท้ายครับ
โอ้โห
ยังไงครับโอ้มันเต็มหน้ากรอบไปหมดเลยอ่ะ
โอ้แล้วเป็นประตูเลยครับมา
โอ้โห เดี๋ยวดูว่าท้ายโดนใครเอ่ย โอ้จังหวะสุดท้ายครับเป็นด้านเฟรนันโดครับ โอ้ เป็นหมายเลขเก้าครับเฟรนันโดครับ ผู้ยิงประตูให้ด้านสมุทรปราการซิตี้ขึ้นนำแล้วรับใบเหลืองไปด้วยอ่ะ
ตัวสำรองขึ้นครับเฟอร์นันดู พาทีมครับสมุทรปราการครับขยับขึ้นนำไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ เอาละครับนี่ครับกลับมารับชมต่อครับต้องว่าหลัง พี่น้องกลับมาเดือดเลยทีเดียวครับเหลือจะเชื่อดีครับสามราชบุรีครับมาวัฒนการไปกันต่อไปกันต่อและเปลี่ยนแกนมาทางซ้ายสามราชบุรีเอาละว่าระเวยครับต้องมาดูครับสมุทรปราการซิตี้จะหนีห่างหรือจะเป็นทางด้านของสุพัทยายูไนเต็ดจะไรตีเสมอแพ้แปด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 ไปแล้วจ้ะแปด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 โอ
มา แล้วก็หลอกเข้าซ้ายจังหวะนี้เปิดหัวโค้งมามีพื้นที่โอ้โหไม่ได้ครับแล้วจะสวนขึ้นมาสำหรับทางด้านสมุทรปราการอย่างทางด้านสุภวิทย์สุภวิทย์ให้มาในแดนหน้าแล้ววิ่งจีจ๋ามาโอ้โห
้
ดูครับไป ยังไม่ได้อ่ะ
ไรหยุดบอลมาสามราชบุรีจับบอลมาบอลไม่ดีเอาละครับโต้กับพัทยาจะทันไม่ทัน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 แล้วบุญศรีเป่าหมด
ทันไม่ทัน เว ลา
วันนี้ครับพวกเราครับทีมงานของเสียงครับเอ็กเดินโปครับผมบังรันจะให้ครับ
กระผมยองแห่งบ้านเมา
ลาไปก่อนครับแล้วติดตามกันสนามหน้าครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ครั บ